มาเด้อกินตำบักหุ่งบัดนี้ค่ะใส่กับปูดอง กรอบกรอบ หมึกแบบสีม่วง ม่วงอันนี้ ไปซื้อกับปูดองมาเบิ่งเขาแกะให้ดีดีแกะฮอดอันนี้ออกให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแหม แล้ว มันทุกตัวแหม อืมบ่เค็มโดดพร้อม แซ่บๆเดี๋ยวสิจิ้มเออเดี๋ยวสิจิ้มว่าซั่นเดี๋ยวสิปักตะกร้าไว้ให้ ซื้อมาจากใน ติ๊กต็อก อืม กระปุกแบบนี้เลย น้ำดองสูตรของเขาซั่น เป็นปูคั่วเอา ปูนาคั่วเอง แซ่บดี ได้มาแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บ ตำใส่อัน มะเขือเทศน้อยแหม ใส่ใบกระเทียม ข้าวปุ้นบ่อยากปานใดมื้อนี้ อืม บักแปบม่วง อืม คักขนาด อืม มันดีมันดี กระปูดองมันมัน เลือดเต็มกระปุกนี่ละร้อยกว่าบาท พอเอาส่งฟรีพร้อมตอนซื้อ อืมมันทุกตัว แซ่บ ตำบักขามหน่อยก็สิแซ่บ อืม